ติดที่
อะไรอ่ะพ่อเอ็ม
มือถือใหม่ของน้องเฌอเบ็ทนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่มาช่วยรีวิวอันนี้อันนี้เป็นเป็นของเป็นของน้องเฌอเบ็ทนะครับผมก็
อ้าว ของใครนะคะ อ้าวแล้วของออมเล็ตไม่มีเหรอพ่อเอ็ม
ของของออมเล็ตก็ยังไม่เข้าเงื่อนไขนะครับก็ต้องก็ต้องรอเป็นเป็นเทอมหน้าเป็นเทอมหน้าก็ตั้งใจเรียนใช่ไหมใช่ไหมรอบหน้าก็ต้องตั้งใจเรียนนะครับผมอ่ะ
อ๋อต้องรอต่อไปใช่ไหมคะ รอไหวไหมลูก
เราไหวอยู่แล้วโอ้ยระดับออมเล็ตเนี่ยเรียนเก่งอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ออมเล็ตสอนน้องเล่นด้วยไม่เป็นไรใช่ไหมเพราะเราคุยกันไปแล้วใช่ไหม ไม่ไม่ไม่เลียลิ้นอย่างนั้นทีลูกไม่เอาไม่เอามาก่อน
ทำดีๆแม่อูให้หนูทำมาประมาณเติมแล้วนะ
เอาไปหันหน้าหาก่อน นะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไงจำได้ไหม
ใช่ไหม จำได้ไหมคะลูก
จำได้
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
แล้วเราก็จะมาซื้อแมวแมวเราซื้อสองเครื่องนะให้ออมเล็ตเครื่องหนึ่ง แล้วก็ให้เฌอเบ็ทเครื่องหนึ่งแต่บอกเขาว่าคือเครื่องเดียวนะอย่าให้น้องเฌอเบ็ทรู้นะเดี๋ยวน้องเฌอเบ็ทรู้น้องเฌอเบ็ทจะไปบอกพี่นะโอเคเพื่อนจะไปบอกเขานะครับน้องเฌอเบ็ทน้องเฌอเบ็ทสอบได้เก่งไหม น้องเฌอเบ็ทได้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะพี่ออมเล็ตได้ไหม พี่ออมเล็ตไม่ได้นะพี่ออมเล็ตสอบไม่เก่งนะโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะมาสั่งแล้วนะครับ ออกลุงลุงทองทองหน่อยครับเอาหกแรมหกหนึ่งเครื่องแล้วก็แรมแปดหนึ่งเครื่อง
สีเทาทั้งคู่
ใช่แล้วก็คุยของแถมกับเขาไว้แล้วนะครับได้ขอบคุณครับนี่พ่อเอ็มก็สั่งไว้แล้วนะครับ ก็สั่งไปว่าให้น้องเฌอเบ็ทนะครับแค่เครื่องเดียวแต่ให้เขาแยกถุงนะครับแล้วเดี๋ยวเรา จะบอกน้องเฌอเบ็ทไม่ได้นะ น้องเฌอเบ็ทซื้อมือถือให้แล้วนะสวยมากเลยนะแม่อูก็ซื้อสองเครื่องเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าน้องเฌอเบ็ทเขาหลอกให้เขาเล่นมือถือแม่อูไปก่อนนะเขาจะได้ไม่มามองว่าได้สองเครื่องหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวให้เขาเช็คเครื่องอะไรให้ก่อนนะครับผม แม่อูซ่อนไว้นะเดี๋ยวรอน้องเฌอเบ็ท น้องเฌอเบ็ทน้องเฌอเบ็ทสวยไหมสวยไหม สวยไหมของน้องเฌอเบ็ทนะเนี่ยเห็นไหมได้คนเดียวเลยเนี่ย แอบไปแอบไปแอบไป สวัสดีครับนี่นี่ตอนนี้พ่อเอ็มก็เตรียมแล้วนะครับ มือถือนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปเซอร์ไพรส์น้องเฌอเบ็ทนะครับโดยไม่บอกว่ามีของออมเล็ตด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆเข้าไปนะครับเล่น Spot It กันอยู่นะครับเด็กๆนะ สวัสดีครับ
ค่ะ
เล่นอะไรกันครับเนี่ย
สปอร์ตอีก
โอ้เลิกเล่นได้แล้วไปเก็บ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  แม่โอ้ถ่ายคลิปให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะได้
อ่าวันนี้เราจะมารีวิวของนะ ไปไปอ่ะเรามีของมาให้น้องเฌอเบ็ทกับพี่ออมเล็ตเขาช่วยกันรีวิวอ่ะอ่ะมา
เขาเพิ่งไปเรียนมาค่ะ
โอเคนะ เรามาเริ่มเข้าเค้กกันเลยนะแม่โอ้สามสองหนึ่ง action สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Omelet Kids Club
พันนี้
ไม่ใช่ช่อง Omelet Kids Club สินะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ทุกคนเขาเริ่มมีเกรดออกกันมาหมดแล้วนะครับซึ่งเด็กๆสองคนนี้ก็เกรดออกมาหมดแล้วซึ่งแม่อุ๊มีนโยบายว่าอะไรนะใครสอบได้
ถ้าใครเรียนดี
ใครสอบได้เลขอะไร
เลขตัวเดียวนะคะ
ก็จะได้ของรางวัล
ไม่เกินไม่เกินที่ห้าค่ะก็จะได้โทรศัพท์
ไม่เกินที่ห้าใช่ส่วนผลสอบของแต่ละคนจะเป็นยังไงครับมาเริ่มกับน้องเฌอเบ็ทก่อนนะครับซึ่งเขาเรียนสองภาษานะมันจะมีผลการเรียนทั้งภาคภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับเรามาดูภาคภาษาไทยของน้องเฌอเบ็ทกันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับภาษาไทยนะครับอันดับของห้องเขาได้อันดับสี่นะครับ ส่วนอันดับชั้นเรียนเขาได้อันดับเก้าเลยนะครับเด็กอนุบาลที่เรียนสองภาษาทั้งหมดเขาได้อันดับเก้าเลยครับซึ่งถือว่าเก่งมากๆส่วนภาควิชาภาษาอังกฤษน้องเฌอเบ็ทได้อันดับสองของห้องเลยนะครับน่าชื่นชมมากเลย ส่วนพี่ออมเล็ตนั้นสอบได้ที่สิบสามของห้องนะครับในวิชาภาคภาษาไทยและได้อันดับห้าสิบเก้าของชั้นเรียนซึ่งเด็กป สองของ อี พี เนี่ยโหมีกัน
มีสิบห้าห้องค่ะ
มีสิบห้าห้องนักเรียนรวมกันเป็นร้อยนะได้ห้าสิบเก้านี่ก็ไม่ถือว่าเยี่ยมแล้วนะครับส่วนภาควิชาภาษาอังกฤษพี่ออมเล็ตเขาก็สอบได้ที่สิบเอ็ดของห้องเลยครับแต่ก็น่าเสียดายนะแม่อุเพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันเกิน
แม่อุตั้งเงื่อนไขไว้โหดมากเลยอ่ะ
เลขตัวเดียวค่ะไม่เกินที่ห้านะคะ
ไม่เกินที่ห้าเหรอรอบหน้าแม่อุเอาสักที่สิบได้ไหมเผื่อออมเล็ตจะมีหวังนะ
ใช่ โอ้ย โอ้ยออมเล็ตเขาเก่งอยู่แล้วพ่อเอ็ม
มีเขาไม่ได้เขาจะเสียใจหรือเปล่า
ได้อยู่แล้วน่า
โอเคโอเคโอเคซึ่งของรางวัลวันนี้ที่จะมามอบให้น้องเฌอเบ็ทก็คือ ตึ๊ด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 ตึ๊
อะไรอ่ะพ่อเอ็ม
ด มือถือใหม่ของน้องเฌอเบ็ทนะครับเดี๋ยวจะให้
อ้าว
มาช่วยรีวิวนะครับผมนะ
อ๋อให้ให้พี่ออมเล็ตมาช่วยรีวิวใช่ไหมคะ
ช่วยรีวิวนะนี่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  Realme ซี ห้าห้า สี rainbow ครับซึ่งเป็นมือถือที่ออกใหม่นะครับออกใหม่มานี่ยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับนี่ซึ่งนี่เราก็ติดฟิล์มใส่เคสมาให้เรียบร้อยแล้วนะนี่
ของใครนะคะพ่อเอ็ม
นี่อันนี้อันนี้เป็นเป็นของเป็นของน้องเฌอเบ็ทนะครับผมก็
ของใครนะคะ อ้าวแล้วของออมเล็ตไม่มีเหรอพ่อเอ็ม
ของของเราเลยก็ยังไม่เข้าเงื่อนไขนะครับแล้วก็ต้องก็ต้องรอเป็นเป็นเทอมหน้าเป็นเทอมหน้าก็ตั้งใจเรียนใช่ไหมใช่ไหมรอบหน้าก็ต้องตั้งใจเรียนนะครับผมอ่ะ
อ๋อต้องรอต่อไปใช่ไหมคะ รอไหวไหมลูก
เราไหวอยู่แล้วโอ้ยระดับออมเล็ตเนี่ยเรียนเก่งอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ออมเล็ตสอนน้องเล่นด้วยใช่ไหมใช่ไหมฮะ
ได้ไหม
อ่ะ ได้ได้ได้แม่อู้มาเรามาดูที่มือถือกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาโหลด
หนูดูเด็กก็จะเป็นไหม
เราจะมาโหลด Roblox ช่วงนี้พี่ออมเล็ตเขา stream Roblox ด้วยจะให้พี่ออมเล็ตเขาสอนเล่น Roblox นะอ่ะเนี่ยเนี่ยเปิดหน้าล็อกหน้าจอมานะครับนี่นี่สายโซ่นี่ เดี๋ยวลองปรับหน้าจอนี่ปรับแสงหน้าจอได้แบบสว่างมากนะครับรุ่นนี้นี่เห็นไหม้
โอ
สว่างจ้าแล้วดูกล้องนะดูกล้องนะดูความสวยของกล้องนะลองถ่ายพี่ออมเล็ตนะ อ่ะลองถ่ายพี่ออมเล็ตนะสาม
พี่ออมเล็ตตาแดงนิดนึงอ่ะพ่อเอ็ม
สามออมเล็ตมองกล้องหน่อยสามสองหนึ่งอ่าโอเคนี่นะครับก็เนี่ยเห็นไหม กล้องสวยไหมชัดไหมออมเล็ต ฮะไม่ชัดเหรออ่ะเรามาเนี่ยอันนี้คือของน้องเฌอเบ็ทใช่ไหม นั่งข้างล่างสิได้แล้วก็ดีใจนี่เห็นไหม
ดีใจไหมใช่ไหมดีใจไหมคะ
เออแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้วันที่หนึ่ง
หนึ่งเมษาซึ่งพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของออมเล็ตเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมีเป่าเค้กเป่าอะไรของออมเล็ตด้วยนะอ่ะ
แต่หนูจะเป็นพี่เมย์เรียนหน่วย
เออแบ่งพี่ออมเล็ตด้วยนะถือว่าเป็นพี่ที่มีน้ำใจนะครับเอ้ยไม่ใช่ถือว่าเป็นน้องที่มีน้ำใจนะอ่ะอันนี้ก็จะเก็บไว้ให้น้องเฌอเบ็ทเล่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะโหลดแอปต่างๆให้สมัครนู่นสมัครนี่ให้ให้นะครับแล้วก็โหลดเกม Roblox ด้วยแล้วก็มาให้เขาเล่นกับ ในในมือถือกับในคอมเล่นด้วยกันได้ไหมครับเล่นด้วยกันได้เหรอให้
ได้
สอนน้องเล่นได้ไหมสอนอย่างเงี้ยเนี่ยสอนเนี้ยใช่ปะเล่นได้ใช่ไหม อ่าก็อ่ะยินดีกับน้องเฌอเบ็ทด้วยนะครับอ่าน้องเฌอเบ็ทเอาไป
อ่าใช่ไหมดีใจด้วยค่ะ
สวยมากนะครับสี rainbow เนี่ยสีสายรุ้งเลยนะเป็น Realme นะครับเครื่องนี้ก็สำหรับรางวัลของคนเรียนเก่งนะครับโอเคอ่ะออมเล็ตออมเล็ตไม่ได้ไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไรใช่ไหมเพราะเราคุยกันไปแล้วใช่ไหม ไม่ไม่ไม่เลียลิ้นอย่างนั้นทีลูกไม่เอาไม่เอามาก่อน
ทำดีๆแม่อูให้หนูทำมาประมาณนะ
เอาเลยหันหน้าก่อน นะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไงจำได้ไหม
ใช่ไหม จำได้ไหมคะลูกเงยหน้าก่อน
จำได้ไหมว่าพ่อบอกแล้วว่าถ้าใครได้คนนั้นพ่อก็จะให้เล่นด้วยกันเข้าใจไหมแล้ววันที่ตอนที่ผลสอบออกออมออมเล็ตก็ร้องไห้นะครับตอนที่รู้ว่าผลสอบเขามันเขาก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่าจะพาไป ให้พาพาน้องเฌอเบ็ทไปซื้อเขาก็รู้นะครับว่าเราจะพาน้องเฌอเบ็ทไปซื้อเขาก็ทำใจไว้เนิ่นๆแล้วนะแต่ว่าอันนี้เขาก็คงรู้สึกนะเขาเสียเสียใจไหม เราก็ต้องตั้งใจเรียนกว่านี้นะรู้ไหมหันหน้าไปไหนหันหน้ามานี่ลูกหันหน้านี้ตั้ง
หันหน้ามาทางนี้ลูก หันหน้ามาหาแม่อูหน่อยลูกไม่เป็นไรนะ
หันหน้ามา เฌอเบ็ทไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไร
เราสัญญากันแล้วเราทำตามกติกากันไงลูกอืม
เราสัญญากันแล้วไม่เป็นไร นะวันนี้ก็ไปเรียนพิเศษมาแล้วก็เพื่อนก็ให้นั่งเล่น Roblox แล้วก็ช่วงนี้เขาจะ stream แล้วก็เดี๋ยวมีช่องใหม่ของเขาด้วยนะเป็นช่องของเขาคนเดียวเลยสำหรับให้เขาเล่นเกมตอนปิดเทอมตลอดแล้วเพื่อนๆก็เข้ามาเล่น Roblox กับเขาได้นะส่วนมือถือเครื่องนี้ก็ ก็ให้น้องเฌอเบ็ทไปก่อนเนาะ
ก็ให้ ให้แบ่งแบ่งกันเล่นก็ได้ลูกแต่จริงๆก็คือเป็นของน้องเฌอเบ็ทนะ
แบ่งกันเล่นไปก่อนนะนะ แต่แต่ถ้าแต่ถ้าน้องจะน้องจะขอดูอะไรต้องตามใจน้องเข้าใจไหมเข้าใจไหมคะ
แต่มันเป็นของน้องนะ
ต้องตามใจน้องนะมันเป็นของน้องนะน้องแต่น้องเฌอเบ็ทนี่ถือว่าแบบเรียนเก่งนะแบบภูมิใจเมื่อคือไม่ได้อะไรอะไรนะ
เล่นเก่ง
พ่อเอ็มมีไฟ
เออมันสะท้อนแสงด้วยนะก็เขาเรียนเก่งนะครับได้อันดับสี่ของห้องได้อันดับเก้าของชั้นเรียนเลยนะในหมวดสองภาษาของโรงเรียนกรพิทักษ์นะซึ่งออมเล็ตนี้ก็ถือว่าดีนะครับเกรดใบ
ได้สิบกว่าสิบกว่าเอง
โอ้เกรดก็ดีนะสิบกว่าแล้วเกรดสามจุดห้าเกรดสามเกรดสี่ไม่มีเกรดสองเกรดหนึ่งเลยนะแต่แค่อันดับมันยังไม่ดีเพราะว่าห้องเขาก็ค่อนข้างมีเด็กที่เก่งเยอะนะครับก็เป็นกำลัง่ใจให้ออมเล็ตด้วยนะครับโอเคนะไม่ต้องซีเรียสนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวไปละเจอใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับคลิปการรีวิวนี่รุ่นใหม่ของน้องเฌอเบ็ทเลยนะครับเจอใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบา
ใช่ ใช บ๊ายบายค่ะ
ยอ่ะออมเล็ตบ๊ายบายก่อนลูก
บ๊ายบายค่ะลูกสวัสดีก่อนเร็วคนเก่ง
ออมเล็ตบ๊ายบายก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะโอเคมาไปไปไป
ไม่เป็นไรนะลูกนะพี่ออมเล็ตเขานะอารมณ์ไม่ดี้นะทุกคนอย่าดราม่านะคะว่า
โอ ไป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  ไม่ดราม่านะครับ
พ่อแม่ไม่รักน้องออมเล็ตนะคะ
เออไม่ไม่เป็นไรนะ
จริงๆออมเล็ตนี่จะได้อะไรมากกว่าน้องเฌอเบ็ทเยอะเลยนะคะ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
นะพรุ่งนี้เจอกันนะคะในคลิปวันเกิดออมเล็ตนะคะ
อ่า
อย่าลืมนะคะอย่าลืมมาดูกันนะคะ
กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้พรุ่งนี้วันเกิดออมเล็ตด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบา ย
บ๊ายบายโอเคลูก